Android ตอน เขียนโปรแกรมเพื่อใช้งาน TextView ทำการสร้างไฟล์ Android Project โดยไปที่ไฟล์ New Other Android Application Project คลิก Next Application Name ตั้งชื่อว่า TextView ในส่วนของ Project Name ให้ใช้ชื่อเดียวกัน แต่ในส่วนของ Package Name นั้นให้เปลี่ยนชื่อเป็น com.android lab TextView Build SDK เลือกเป็น Android 2.3.3 ส่วน Minimum เลือกไปที่ Android 2.3.3 เช่นกัน คลิก Next คลิก Next จากนั้นเลือกที่ Blank Activity คลิก Next ในส่วนของ Activity Name เปลี่ยนชื่อเป็น TextView ในส่วนของ Layout Name ให้เปลี่ยนชื่อเป็น Main จากนั้นคลิกปุ่ม Finish เพื่อสร้างโปรเจกต์ เมื่อสร้างโปรเจกต์เสร็จแล้ว ในส่วนของ Folder Res Layout ไฟล์ main.xml ให้ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วทำการไปแก้โค้ดโดยการลบทิ้ง จากนั้นกลับมาที่ Graphic Layout แล้วทำการสร้าง Layout ใหม่ โดยเลือกไปที่ Layout เลือกเป็น Linear Layout หรือ Vertical Drag and Drop ลงมา จากนั้นเลือกที่ From Widget เลือกที่ TextView Drag and Drop ลงมา จะได้โค้ดดังนี้ ในส่วนของ โฟลเดอร์ src com.androidlab.textview ในส่วนของ textview.java นั้น ให้ทำการแก้ไขโค้ดดังนี้ ในส่วนของโค้ดบรรทัดที่ 1 ตัวโปรแกรมได้ทำการเจนโค้ดไว้ให้แล้ว ในส่วนของบรรทัดที่ 3 ถึง 5 เป็นการ import library ต่างๆ เพื่อนำมาใช้งาน ในส่วนโค้ดบรรทัดที่ 7 คือทำการสร้างคลาสที่ชื่อว่า TextView บรรทัดที่ 9 ประกาศให้ตัวแปร this มีค่าเท่ากับ TextView จากนั้นทำการสร้าง method onCreate ขึ้นมา โดย method นี้สามารถทำงานได้โดยทำการเอาค่าใน this.setText ไปแสดงไว้บน TextView ในส่วนของการเซตค่านั้น ให้ทำการเซตในเครื่องหมาย single quote จากนั้นทำการทดสอบด้วย ADB โดยไปที่ตัว Play สีเขียวเลือกที่ลูกศร ไปที่ Run Configuration ดับเบิลคลิกที่ Android Application เลือก Android Browse ชื่อว่า TextView ขึ้นมา คลิกโอเค แท็บของ Target ติ๊กที่ AVD ที่เราต้องการทำการทดสอบ จากนั้นกด Run ติ๊ก Select All แล้วคลิกโอเค เมื่อทำการทดสอบด้วย AVD จะปรากฏคำว่า TextView Display ในส่วนของที่เราสร้าง TextView ไว้ ซึ่งตรงกับโค้ดที่ได้สร้างขึ้น ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Android ตอน TextView